สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคู่มือสมาชิกใหม่ Youpik ตอนที่สองนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมรีวิวคร่าวๆทุกๆเมนูไปแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่สองนะครับ ผมจะพามา กดป้ายข้างบนนี้นะครับ ป้ายข้างบนเนี่ยที่เขียนว่า Hello Shopper แล้วก็ Youpiker นะครับ เริ่มต้นกับ Youpik เลยนะครับ ให้เรากดตรงนี้เข้าไปนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าเป็นคู่มือสมาชิกนะครับ Youpik User Guide นะครับ มีอยู่สองฝั่ง ฝั่งสีฟ้าเนี่ยเป็นนักช็อปทั่วไปกับฝั่งสีแดงเป็น Youpiker นะครับว่าต่างกันยังไงนะครับ เราเริ่มจากไป ดูนักช็อปทั่วไปก่อนนะครับอ่า นักช็อปทั่วไปนะครับ ก็จะมีหัวข้อการเรียนรู้นะครับ สี่หัวข้อ ก็คือ Youpik คืออะไร เริ่มต้นยังไงกับ Youpik ทำไมต้องเป็น Youpiker แล้วก็หาสินค้าในแอปได้ยังไงนะครับ มาเริ่มที่ Youpik คืออะไรนะครับจิ้มไปเลย Youpik คืออะไรนะครับ Youpik เป็น social commerce แพลตฟอร์มสำหรับคนชอบช็อปและแชร์ Youpik ต่างจากแอปอื่นๆยังไง Youpik นะครับช็อปสินค้าราคาพิเศษได้ช็อปสินค้าแล้วได้เงินคืนด้วย แล้วก็แชร์สินค้าได้ค่าคอม แต่แอปช้อปปิ้งอื่นๆนะครับ มันจะได้แค่ช็อปสินค้าราคาพิเศษเท่านั้นนะครับ เราไม่ได้เงินคืน เราไม่ได้ค่าคอมถูกไหมครับ ทำไมต้อง Youpik นะครับ Youpik เนี่ยได้เงินคืนไม่ว่าจะช็อปหรือแชร์ เพียงแค่เป็น Youpiker ก็ได้เงินคืนทุกการช็อป และได้ค่าคอมเมื่อมีคนมาซื้อผ่านลิงก์ที่คุณแชร์นะครับ มีแบรนด์ดังให้เลือกช็อปมากมาย เพราะเรา รับของตรงจากแบรนด์และผู้ผลิตหลากหลายทั้งในและต่างประเทศ คุณจึงได้สินค้าคุณภาพในราคาดีที่สุดนะครับ ชำระเงินก็สะดวกและปลอดภัยนะครับ บัตรเครดิต เดบิต mobile banking เคาน์เตอร์เซอร์วิส เซเว่นอีเลฟเว่น ชำระเงินปลายทางนะครับ รองรับแทบจะทุกธนาคาร คืนสินค้าสะดวกลูกค้านะครับ สามารถคืนสินค้าได้ภายใน เจ็ด วัน เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด อ่า อันนี้คือ Youpik คืออะไรนะครับ หัวข้อแรก หัวข้อที่สองนะครับ เริ่มต้นยังไงกับ Youpik เริ่มต้นยังไงกับ Youpik ฮัลโหลนักช็อปทุกคนมาเริ่มต้น Youpik เลยดีกว่า ตอนนี้คุณคือนักช็อป อ่า ดาวน์โหลดแอปปุ๊บ เราจะได้คูปองลดราคา สามสิบ บาท สองใบนะครับ แล้วก็ดิว สุดคุ้มมากมาย แต่พอเราอัปเกรดเป็น Youpiker นะครับ รับสิทธิพิเศษมากมาย เป็น Youpiker วันนี้มีแต่เรื่องดีๆ ลดเมื่อช็อปได้เมื่อแชร์ เป็น Youpiker ง่ายๆ แค่ช็อปสินค้าประเภท Youpik Choice อ่า แล้วก็มีปุ่มอัปเกรด ถูกไหมครับ ถ้ากดอัปเกรดเลยเนี่ย ก็จะเด้งไปหน้า อ่า Youpiker นั่นเองนะครับ ให้เราเลือกช็อปสินค้าที่เป็น Youpik Choice พวกนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ หัวข้อที่สาม ทำไมต้องเป็น Youpiker จิ้มเข้าไปนะครับ ทำไมต้องเป็น Youpiker ความแตกต่างระหว่างนักช็อปกับ Youpiker นักช็อปนะครับ อ่ะ สินค้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ ช็อปไปนะครับ ไม่ได้เงินคืน แชร์สินค้าก็ไม่ได้ค่าคอม แต่พอเป็น Youpiker นะครับ สินค้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เวลาช็อปได้เงินคืนตั้ง สองร้อยยี่สิบสามจุดเก้าสอง แชร์สินค้าแล้วมีคนซื้อนะครับ ยังได้เงินด้วย สองร้อยยี่สิบสามจุดเก้าสอง นักช็อปนะครับ ข้างล่างจะมีเมนูซื้อเลยนะครับ แต่ Youpiker ข้างล่างจะมีซื้อเลยกับแชร์เลยนะครับ สามารถซื้อเองก็ได้ แชร์ไปให้คนอื่นซื้อก็ได้นะครับ อ่า มาดูตรงนี้นะครับ Youpiker พูดถึง Youpik ยังไงบ้างนะครับ ก็คือคนที่เป็นสมาชิก Youpiker แล้วเนี่ยเขาอ่ารีวิวว่ายังไงบ้างนะครับ ไปดูคนแรกกันนะครับ Youpik ส่งของไวมาก สั่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้ของแล้ว ส่งเร็วภายในวันเดียวจริงๆ ได้ลองแชร์สินค้าที่ชอบให้เพื่อน แล้วพอเพื่อนซื้อจากลิงก์นั้น เราก็ได้คอมมิชชั่นจาก Youpik ง่ายมากเพราะไม่ต้องลงทุนอะไรก็ทำได้ อ่า มาดูกันนะครับ Youpik Choice เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุ้มไหม คุ้มเวอร์ ซื้อแล้วได้อัปเกรดเป็น Youpiker รับเงินคืนเมื่อช็อปครั้งต่อไป ได้สินค้าคุณภาพ Youpik Choice นะครับ มีให้เลือกกว่า ยี่สิบ รายการ อัปเดตทุกสัปดาห์นะครับ ที่จริงมันเยอะกว่า ยี่สิบ นะครับ ตอนนี้เยอะมากๆเลย เป็น Youpiker แล้วทำยังไงถึงจะได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทคืน ง่ายเวอร์ ชวนเพื่อนมาใช้ Youpik ผ่านรหัสคำเชิญของคุณ หรือแค่แชร์ Youpik Choice แล้วมีคนมาซื้อผ่านลิงก์ ห้า คน ก็ได้เงินคืนแล้ว โอเค ต่อไปนะครับ หัวข้อที่สี่ หาสินค้าในแอปได้ยังไงนะครับ จิ้มไปดู หาสินค้าในแอปได้ยังไง หนึ่ง เราไปที่แคมเปญข้างบนนะครับ สินค้าฮิตติดเทรนด์ราคาเด็ดเวอร์ เราก็จิ้มไปดูได้เลยนะครับ แต่ละแคมเปญ สอง ช่องทางพิเศษนะครับ เข้าถึงสินค้าแต่ละประเภทได้สะดวกขึ้น ก็คือเราเลื่อนลงมาใต้แคมเปญจะเห็นเป็นสินค้าจากแบรนด์ สินค้าฮิตติดแชร์ สินค้าไม่เกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สินค้าขายดี แล้วก็สินค้าตามหมวดหมู่นะครับ สาม ดีลเด็ดวันนี้ อ่า ตรงนี้ก็จะมีสินค้าราคาดีที่สุด อัปเดตทุกวันนะครับ สี่ เลือกมาเพื่อคุณ สินค้าทั้งหมดที่คุณอาจสนใจนะครับ อ่า ก็อยู่ตรงนี้นะครับ มีประมาณ สี่ หัวข้อ สำหรับ Youpik นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ อ่า นักช็อปทั่วไปนะครับ ตรงนักช็อปทั่วไปก็หมดแล้วนะครับ สี่ หัวข้อ